สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆสวนสิบแสนครับ ในมื้อนี้นะครับ มีนักวิชาการ เพิ่นพึ่งลงเครื่อง ได้สิได้เดินทางมาให้ความรู้ กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ รอเบิ่งครับว่าเพิ่นสิให้ความรู้ด้านใด นะครับ มาแล้วเพิ่นลงเพิ่งลงเครื่องได้ครับมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ เป็นนักวิชาการใหญ่ครับ เพิ่นจบด็อกเตอร์ครับเพิ่นเลยสิมาให้ความรู้ จบด็อกเตอร์ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนักวิชาการมาแล้วนักวิชาการมาแล้ว
เพิ่นให้เพิ่นลงรถลงล่ากันครับเพิ่น
สวัสดีครับ
เดินทางมาไกล
ผมนักข่าวจากสวนสิบแสนครับสัมภาษณ์
ค่อยไปแถลงข่าวที่ห้อง
ครับผมครับผม
ป๊าดมึงนักข่าววุ่นวายเลยบาดนี้
แถลงข่าวที่ห้อง
อ๋อ
แถลงข่าวเลย
โอ้ เป็นวุ่นวายจักหน่อยครับเพิ่น
ผมนักข่าวจากต้องสวนสิบแสนได้สัมภาษณ์ นักวิชาการเรื่อง
เพิ่นวุ่นวายแหน่จักหน่อย
อันตรายของ
ครับครับค่อย
อิเล็กทรอนิกส์ ครับผม
ท่านไม่นั่งก่อนใช่ไหมครับท่านจะแถลงเลยใช่ไหมครับ
แถลงเลยครับแถลงเลยครับมาไกลครับมาไกล
โอ้แถลงแล้ว เอา
รีบกลับด้วย
เพิ่นมีแนวแถลงครับเดี๋ยวฟังเพิ่นสิแถลงเด้อครับพี่น้องเพิ่นสิเว้าวางใด
ก็ สื่อต่างๆเริ่มพร้อมเลยครับนักข่าวพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
หนังสือพิมพ์ทุกช่อง
ช่องสวนสิบแสนพร้อมแล้ว
ป๊าดเพิ่งนะครับ
ไอ้ที่ว่าประชาชนหรือนักข่าวที่เคยถามว่าสิ่งไหนที่อันตรายที่สุด
ครับ
บางคนก็ไม่รู้เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามวันนี้
ขออนุญาตครับท่านเสียงดังหน่อยครับเพราะว่าทางข้างหลังสื่อมวลชนไม่ได้ยินครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
จะเริ่มตอบคำถามที่ว่าสิ่งอันตรายที่สุดนะครับ หนึ่ง สิ่งที่อันตรายที่สุด บางคนบางท่านคิดว่า เป็นระเบิดปรมาณูหรือนิวเคลียร์ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับสิ่งที่อันตรายที่สุดคือ
ป๊าดเบิ่งเพิ่นให้ความรู้ด้านนี่ครับ
นี่ครับนี่ครับ
แม่นหยังล่ะครับนั่น
โทรศัพท์ครับโทรศัพท์
โอ้
โทรศัพท์ครับผมสิ่งที่อันตรายที่สุด โทรศัพท์ ทำลายอะไรได้บ้าง คำตอบครับ โทรศัพท์ ทำลายทีวี เครื่องคอมพิวเตอร์ ทำลายนาฬิกาข้อมือ
แม่งแต่ย้านแต่ครับ
ทำลายกล้องถ่ายรูป
แม่ง
และทำลายกระจกเงาด้วย
อืม
และยังทำลายหนังสือพิมพ์
อืม
ทำลายเครื่องเล่นเกม
อืมบาดนี่
ทำลายโทรศัพท์ตั้งโต๊ะเดี๋ยวเบาเบาแป๊บนึงครับมันจะทิ่มตา
<laughs>
และยังทำลายเครื่องเสียง
อืม
ทำลายไฟฉาย
อืม
หนักที่สุดทำลายกระเป๋าตังค์ครับ
แม่งคนพกเงินบ่ได้เลยซุมื้อนี้
ที่หนัก และทำลายปฏิทินตั้งโต๊ะ
แม่
ปฏิทินแขน ทำลายบัตรประชาชน
โอ้
มี
อันตรายแท้โทรศัพท์
คนกล่าวว่า ต่อไปยังจะมีการทำลายอะไรได้อีกบ้างครับ
มีหยังล่ะครับแนวสิทำลายอีกครับ
ตอบอีกครับ
มีอะไรบ้างครับ
ทำลายสายตา
อือบาดเนี่ย
ทำลายต้นคอต้นคอ ทำลายสุขภาพของท่าน
อืม
เน้นอีกครับ ยังทำลายคู่สมรส
แม่งบาดเนี่ย
ทำลายครอบครัว
ตาย
ให้วุ่น เละเทะ
เป็นตาย้านแท้เนาะบัดนี้เนาะ
โต้เถียงทะเลาะกันทั้งวัน
เออ
ทำลายแม้กระทั่งสถาบันครอบครัว
โอ้
และทำลายลูกหลานด้วย ทั้งวันไม่สนใจลูกน้อย
แม่เพิ่นจบมาสูงเดะครับเราต้องเชื่อเพิ่น
สนใจแต่เล่นโทรศัพท์มือถืออย่างเดียว
โอ้ย
อันนี้ก็สิ่งที่พอประมาณได้สิ่งที่เป็นอันตรายต่อ
นี่แหละครับเพิ่นว่าโทษของการเล่นโทรศัพท์เพิ่นมาให้ความรู้ด้านนี้เอาขอเสียงปรบมือมาหน่อยครับ
ที่ว่าหนักกว่าก็เลย ระเบิดปรมาณู ก็คงประมาณนี้นะครับ
โอ
ครับผมครับขอบคุณครับ
้ขอบคุณครับ
แต่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชอบ อะไรลูก
ผมสื่อและ
ขอบคุณนะครับเด้อ
หัวใจครับ
ข่าวช่องสวนสิบแสนนะครับครับผมครับ
เพิ่นมาให้ความรู้ครับเพิ่นมาให้ความรู้อันตรายจากมือถือครับอันตรายจากมือถือครับขอบคุณครับครับผมครับ
โอเคนะ ขอบคุณมากครับถ้าชอบครับกันที่บินชอบครับ